สิบ อาหารทานแล้วป้องกันมะเร็งอันแรกนะ สามารถทานได้ทุกวันเลย เขามีงานวิจัยบอกเลยว่า ถ้าเพื่อนๆทานกระเทียมสดนะครับ วันหนึ่งประมาณหนึ่งหัวเนี่ย มันจะช่วยลดความเสี่ยงนะ ผมใช้คำว่าลดความเสี่ยงแล้วกัน เพราะว่าตอนแรกใช้คำว่าป้องกัน เพราะมันจะเข้าใจง่ายนะครับ มันดูเป็นคำกลางๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคำที่ถูกต้องคือมันแค่ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งนะครับ เช่นเขามีงานวิจัยอันหนึ่งนะครับ คืออันนี้เขาบอกว่าเวลาที่เรารับประทานกระเทียมสดนะครับ วันละหนึ่งหัวเนี่ยมันจะช่วย ลดการอักเสบในร่างกายนะ มันจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ทุกวันผ่านอาหารที่อยู่ในครัวเลย คือกระเทียมสดนะครับ ข้อที่สอง อันนี้ง่ายหน่อยนะครับ บ้านผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ คือน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกเนี่ยผมจะใช้ประกอบอาหารที่ความร้อนน้อยๆ เช่น เอาไปผัดได้ เอาไปใส่ยำได้ เอาไปใส่ในสลัดผลไม้สลัดผักแบบนี้ได้นะครับ ในงานวิจัยอันนี้เขาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานน้ำมันมะกอกเข้าไปนะครับ เนี่ยเขาจะเขียนคำว่า cancer risk ก็คือความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งหลายๆชนิดเนี่ยจะลดลงนะครับ อันที่สามก็คือ cinnamon นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายกาแฟเนี่ยจะเอา cinnamon ผงเนี่ยปริมาณเล็กน้อยอ่าไม่ถึงครึ่งช้อนชาดีเนี่ยโรยไปบนกาแฟกลิ่นมันจะหอมมาก ส่วนแฟนผมเนี่ยเขาเอา cinnamon เขาก็เอามาใส่ในคุกกี้ cinnamon ไม่ใช่อาหารอะไรที่แบบว่าโหดูไกลตัวแล้วนะ ข้อสี่อันนี้หากินยากหน่อย ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ตั้งใจสั่ง แต่ขมิ้นเนี่ยมันเจ๋งอย่างหนึ่ง เขาบอกว่ามีงานวิจัยแบบเจ๋งมากเลยนะ เขาบอกเป็นปริมาณเลยว่า ถ้าเกิดเราทานขมิ้นเนี่ยแค่วันหนึ่งประมาณสองช้อนชาเนี่ยจะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงได้ด้วยนะ ข้อห้า อันนี้ฮิตบ้างในคนที่กลุ่ม plant-based คือถั่วห้าสี แต่ผมไม่ได้บอกว่าถั่วมันมีแค่ห้าสีนะ แต่แค่บอกเลยว่าถ้าเราเลือกถั่วมาห้าสี เราจะได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระห้า อย่างถูกต้องไหมอ่ะเอาภาพให้ดูนะครับ ในงานวิจัยเขาบอกว่าถั่วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอันนึงก็คือตัวมันเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปมันจะทำให้เลือดเป็นกรดน้อยลงอยู่แล้ว อันนี้คือช่วยในการลดโอกาสการเกิดมะเร็งหนึ่งอย่างนะ อันที่สองนะครับด้วยความที่ตัวมันเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชนะครับ มันช่วยในการที่ตัวของมันเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระคำว่าถั่วนี่คือทุกอย่างที่เห็นบนหน้านี้คุณสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ข้อที่หกคือถั่วเปลือกแข็ง เขามีงานวิจัยว่ามันช่วยสองอย่างพร้อมกันเลย เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว คือเวลาที่เราทานถั่วเปลือกแข็ง ถั่วพวกนี้จะมีแป้งค่อนข้างต่ำ ถั่วข้อห้าจะมีแป้งสูงกว่า แต่ถั่วข้อหกเนี่ยมันจะมีแป้งต่ำกว่า ดังนั้นมันจะช่วยเรื่องหนึ่ง มันจะช่วยทานเป็น snack หรือขนมนะครับในช่วงที่เราหิวได้ สอง คือตัวมันเนี่ยมีแป้งต่ำมันก็เลยช่วยลดโอกาสการเกิดเบาหวาน หรือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานแล้วดีนะครับ อันที่สามก็คือมันช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งด้วย ดังนั้น เวลาที่เรารับประทานถั่วเปลือกแข็งพวกนี้ถั่วเปลือกแข็งจะมีวิตามิน อี เป็นส่วนประกอบนะครับ แล้ววิตามิน อี เหล่านี้มันจะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เจ๋งมากเลยนะทุกคน มันจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย ข้อเจ็ดคือปลา ปลาเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบอันหนึ่งนะครับไม่ว่าปลาตัวนั้นจะเป็นปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำทะเลก็ตามมันจะมีไขมันเป็นส่วนประกอบนะครับถ้ายิ่งไขมันมากก็จะมีโอเมก้าสามมากโอเมก้าสามมีสามตัวนะทุกคนมี เอ แอล เอ มี อี พี เอ มี ดี เอช เอ ดังนั้นถ้าใครก็ตามนะทานปลาเป็นประจำนะจากงานวิจัยเขาพบว่าเวลาที่เราทานปลาเนี่ยเขาเขียนในงานวิจัยเลยนะทุกคนว่า fish consumption เขาบอกว่าเวลาที่เราทานปลาเป็นประจำนะปลาจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราทานปลาเนี่ยเราคาดหวังตรงนี้แหละว่าเราจะได้ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ที่อยู่ในปลาแต่สำหรับใครก็ตามบอกว่าเฮ้ยฉันทานปลาทุกวันไม่ได้อะบ้าไปแล้วถ้าฉันทานปลาทุกวันหน้าฉันจะต้องเป็นปลาแน่เลยนะครับเราสามารถเลือกเป็นอ่ะวันนี้ทานปลาโอเคทานปลาไปเลยเราจะได้โปรตีนด้วยได้ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ด้วยแต่ถ้าวันไหนเราทานปลาไม่ได้เราทานเป็นนูวิทก็ได้นูวิทโดยปกติเนี่ยผมจะใส่ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ จากปลาทะเลอยู่แล้วแต่ว่าผมคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ที่ผมดูใบ certificate เรียบร้อยแล้วว่ามันไม่มีสารเคมีเจือปนไม่ว่าจะทานก่อนอาหารหรือทานพร้อมอาหารก็ตามทุกคนเราสามารถดูดซึมได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุหกขวบวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้สูงอายุจะสามารถดูดซึมได้โดยปกติหนึ่งกระปุกจะทานได้หนึ่งเดือนนะครับจากเจ็ดร้อยเก้าสิบพิเศษให้ห้าร้อยสิบสองบาทนะครับดังนั้นใครก็ตามสนใจพิมพ์ห้าหนึ่งสองแคปหน้าจอตรงนี้แล้วไปยืนยันเลยว่าได้โปรวันพ่อมาแล้วให้เฉพาะถึงวันนี้สี่ทุ่มนะครับโปรวันพ่อเพราะว่าแอดมินผมแอดมิน ดูแลสุขภาพนะครับสี่ทุ่มเขาจะนอนแล้วนะครับทีมงานผมเขียนเพิ่มให้ว่าให้ถึงสิบธันวาคมนะมีคนถามว่า Whey Complex คืออะไรคือแบบนี้นะครับตัว Whey Complex จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคนเป็นกล่องสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดซองด้วยกันและในหนึ่งซองจะช่วยชดเชยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าญาติพี่น้องที่เรารักเนี่ยที่เขาอ่ะอาจจะรักษามะเร็งอยู่หลังผ่าตัดหรือเขาเนี่ยผอมมากเลยช่วงนี้ป่วยอาจจะเพิ่งเป็นโควิดหรืออะไรก็ตามเขากินอาหารได้น้อยสามารถให้เขาทานอาหารปกติแล้ว add ตัวนี้นะครับเป็น Whey Complex เข้าไปหนึ่งซองเวย์เข้าไปหนึ่งซองจะได้สารอาหารเท่ากับประมาณครึ่งมื้อ ของแต่ละมื้อดังนั้นหมายความว่าถ้ามื้อเช้ากินได้น้อยทานไปเลยหนึ่งซองถ้ามื้อกลางวันกินได้น้อยอาจจะทานเพิ่มอีกหนึ่งซองถ้ามื้อเย็นกินได้น้อยอาจจะ ทานเพิ่มอีกหนึ่งซองนะครับพิเศษนะครับจริงๆแล้วโปรนี้หมดไปแล้วนะครับผมให้สิทธิพิเศษนะครับ Whey Complex ปกติหนึ่งกล่องราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีทั้งหมดเจ็ดซองนะครับให้ราคาพิเศษแต่ว่าใครก็ตามสนใจก็พิมพ์เวหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้แล้วก็บอกแอดมินได้แต่ว่าของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยถ้ามาฟังไลฟ์นี้ที่หลังแล้วปรากฏว่าเวหนึ่งแถมหนึ่งนะครับหมดแล้วผมต้องขอโทษแทนทีมงานด้วยเพราะว่าเราได้มาจำนวนจำกัดจริงๆอ่ะโอเคนะครับพิมพ์หนึ่งแถมหนึ่งไว้แล้วแคปหน้าจอบอกแอดมินได้ข้อที่แปดถ้าเราไม่อยากเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากถ้าเราไม่อยากต่อมลูกหมากโตนะครับมันมีสารตัวหนึ่งชื่อไลโคปีนอยู่ในมะเขือเทศดังนั้นหมายความว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับ ผู้ชายคนใดก็ตามที่ตื่นมาตอนเช้าเอามะเขือเทศหนึ่งลูกกินนะครับ หรือเอามะเขือเทศไปปั่นแยกกากก็ได้ครับ เราอยากได้น้ำสีแดงๆตรงนั้นนะไอ้น้ำสีแดงๆตรงนั้นน่ะเขาพบว่าในมะเขือเทศเนี่ยมันมีสารที่ชื่อไลโคปีนและสารอื่นๆนะครับที่ออกฤทธิ์ในการลดโอกาสการเกิดต่อมลูกหมากโต แล้วลดโอกาสการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากด้วย ข้อที่เก้าคือแครอท สำหรับใครก็ตามที่ไม่ชอบมะเขือเทศ เปลี่ยนเป็นแครอทก็ได้ แครอทกับมะเขือเทศข้อดีคือมันมีลักษณะคล้ายๆกันคือด้วยตัวของมันเนี่ยแครอทเนี่ยคล้ายกับมะเขือเทศเลย คือมันมีงานวิจัยว่าช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ข้อสิบ ข้อสิบนี้ชอบมากนะครับ เวลาผมไปทานสลัดผมจะทานบรอกโคลี บรอกโคลีจะมีสารตัวหนึ่งชื่อซัลโฟราเฟน สารตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษในการลดโอกาสการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก ถ้าใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้ชายแล้วอยากจะลดโอกาสการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ มะเขือเทศ แครอท บรอกโคลี